สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ นักเรียนมาดูตัวชี้วัดนะคะ เราทำแบบทดสอบให้ตรงกับตัวชี้วัดนะคะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 นะคะ มาดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะให้เราทำแบบทดสอบในคลิปวิดีโอนี้นะคะนักเรียนลองทำดูนะคะ มาดูนะคะในแบบทดสอบนี้นะคะนักเรียนก็เอาทดสอบนี้นะคะไปเขียนลงในสมุดนะคะ อันนี้มีคะแนนนะคะข้อละ1คะแนน นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งเข้ามาใน นะคะ ลิงก์ที่คุณครูจะส่งให้ใน LINE นะคะ มีทั้งหมด8ข้อนะคะนักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งเข้ามานะคะเพราะว่าทุกข้อจะมีคะแนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ